สวัสดีเช้าวันที่สาม วันนี้ตรงกับวันเสาร์ เดือนตุลาหกสามครับผมวันนี้ก็จะมีวิ่งไปรับงานที่ bisco แหลมฉบัง เอางานมาส่งที่ อ่าอมตะชลบุรี เอ็ม ซี พี ครับผม ปั๊มเติมน้ำมันกันก่อนครับ ว่าตะโกรแห่งบุญบั้งไฟ อานาคาตา ครับผมตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเสร็จเราก็พร้อมออกเดินทางกันครับผม ไปกันครับ เป็น เป็นรับงานอลูมิเนียม เอามาส่ง มิตซูบิชิอมตะชลบุรี ก็เป็นงานของโทมินากะ ลูกค้าเอารอบ สิบเอ็ดโมงเช้า เราก็ไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบ ขับขี่ให้ปลอดภัย ใส่ใจเพื่อนร่วมทาง เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินทางชลบุรีกันครับผมวันนี้ น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ด เจ็ดย่านน้ำ แซ่บหลายครับผมแซ่บหลาย ฝากกดไลค์กดซับตะไคร้แหน่เด้อ ครับชวบ ตรงนี้เราก็จะแยกเข้า รอบนอกครับผม ตรงไปไม่ได้ ไปได้เฉพาะรถเล็ก ถ้าตรงไปก็จะเป็น ทะเลบางแสนครับผมจังหวัดชลบุรีเลย ของเราต้องออกเลี่ยงเมืองเขามีเลี่ยงเมือง พัทยาระยองนะครับผมวิ่งยาวเลย รับบัตรแล้วไปจ่ายตังด่านหน้าครับผมจ่ายขาออก รับบัตรนี่ไม่ใช่บัตรสามสิบบาทนะครับผมรักษาทุกโรค <laughs> บัตรผ่านทางครับผม ไปจ่ายด่านหน้า รถเสีย ชิดซ้ายครับผม ไปจ่ายค่าผ่านทางกันก่อน จ่ายตังกับสาวสวย ตอนนี้เราก็จ่ายค่าผ่านทางเรียบร้อยครับผม เดี๋ยว เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในนิคมปิ่นทองครับผม เราจะไปตัดออกด้านหลัง แล้วก็จะไปโผล่ที่บริษัท bisco เราเลยครับผม เนี่ยป้ายหน้าครับผมนิคมปิ่นทอง เดี๋ยวเราตัดเข้าทางนี้เลย ตีไฟชะลอชิดซ้ายครับผมแต่ตอนนี้จะถึงโรงงานเราแล้วครับผม อยู่ขวามือด้านหน้าครับผม เราก็จะทำการเลี้ยวขวาเข้าไปครับผม นี่อีกหนึ่งสาขา bisco แหลมฉบัง อ่าเสมียนสุดสวยเราครับ เซ็กซี่ <laughs> ตอนนี้เราก็รอขึ้นสินค้ากันครับผม ฝีมือไหมครับผม <laughs> ฝีมืออยู่แล้วครับผม คนนี้ ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องมีคำบรรยาย เหลืออีกหนึ่งลูกครับผม อ่าครับฝีมือครับผมในการขึ้นงาน โอเค เรียบร้อย อ่า โอเคลูกพี่บอกเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปิดตู้เดี๋ยวตอนนี้ผมปิดตู้ก่อนครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินทางกันเลยครับผม กลับลำก่อน อันนี้ก็เป็น bisco สาขาแหลมฉบังครับผม ก็จะมี รถไปส่งสินค้า ที่เดียวกันสองคันเขาไปก่อนแล้วครับแต่เป็นรถที่ ของ เอ็ม โอ แอล เขาสังกัด สาขาอยู่ที่แหลมฉบังครับผมเราก็ มาช่วยเขาวิ่งหน่อยเพราะว่าเขาวิ่งกันไม่ทันครับผม ตอนนี้ก็เจอพี่รปภสุดหล่อ ไปโอเคเดินทาง จ่ายตังค์เข้าก่อนครับผม ด่านพนัสนิคม เดี๋ยวเราก็จะตัดเข้าดอนหัวฬ่อครับผม ไปโผล่ เฟสสี่ของนิคมอมตะนคร ครับก็ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในบริษัท เอ็ม ซี ที Mitsu แล้วครับผม ตอนนี้เราก็จะไปหาจุดลงสินค้า เอกสาร ยื่นเอกสารแล้วก็ เราก็ต้องขึ้นไปอยู่บน บนรถครับผมอยู่ในตู้ ไม่งั้นเขาก็ไม่ลงสินค้าให้ จอดเลยครับผม ไปติดต่อ ก็เห็นวิธีลงแล้วครับผม ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปติดต่อลงเอกสารก่อนครับผม ครับก็ตอนนี้ก็เปิดประตูเริ่มลงสินค้าแล้วครับผม ครับผมก็ลงสินค้าเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวลงไปปิดประตูกันครับ ครับก็ตอนนี้ก็เราก็ลงสินค้าเสร็จแล้วครับผม ก็ทำการปิดประตู รับเอกสารที่ลูกค้าเซ็น เซ็นให้เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็เสร็จภารกิจ เราก็เดินทางกลับบ้านกันครับผม วันนี้ก็จบภารกิจเพียงเท่านี้ เราก็จะออกไป จุดทางเข้าเพื่อไปแลกบัตรคืนครับผม วันนี้เราก็เดินทาง ไปที่ป้อมนู้นเลย ตอนนี้เราก็เพิ่งเดินไปสแตมป์ใบผ่านครับผม ต้องไปแต้มตรงนี้ไม่งั้นออกไม่ได้ครับ ไปประทับตา เราก็จะมากรอก เซ็นชื่อ รับทราบข้อกล่าวหาก่อนครับผม ว่าจะจับขังกี่ปีดี <laughs> ก็ เป็นอันว่าวันนี้ก็เสร็จงาน ภารกิจสมบูรณ์ลุล่วงด้วยดีครับผม วันนี้เราก็ไปแลกบัตรออกกันเลย ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ช่องน้อยๆจะได้เจริญเติบโตงอกงาม ก็พยายามจะหาคลิปมาให้ดูในการทำงานของแต่ละวันครับผม นี่ครับป้อมใหญ่เลยครับ ตอนนี้เราก็แลกบัตรเสร็จแล้วครับผมก็พร้อมเดินทาง กลับบ้าน เดี๋ยว เดี๋ยวเอสกินโค้กก่อนครับผมหิวคอแห้ง ตอนนี้ครับ เมื่อกี้เดินเข้าไปด้านในตอนที่ไปสแตมป์ ประทับตาก็ได้ซื้อโค้กมาขวดหนึ่ง ทำงานเสร็จแล้วก็กินน้ำเย็นๆชื่นใจชื่นใจสักหน่อย โอ้ ว่ากว่าจะจบงานไปได้แต่ละวันครับผม บางทีก็มีลุ้นลุ้นแล้วลุ้นอีกจะเสร็จช้าหรือจะเสร็จเร็ว ลุ้นทั้งฝนกลัวฝนจะตกหลังคากันรั่ว ซ่อมแล้วก็ซ่อมอีกซ่อมไม่จบไม่สิ้นสักที กินน้ำครับผม เอสกินโค้กไม่ใช่โค้กกินเอสปกติต้องเอสกินเอสนะตอนนี้เอสกินโค้กก่อนครับผม โอ้กำลังเย็นๆฉ่ำๆเลยอ่ะกินน้ำกันครับผม อ่า สดชื่น อามิโนโอเคบ๊ายบาย